เนี่ยจะมาวิ่งวนกันรอบรถเนี่ยนะ อ่ะเร็วโตเร็ว โตเข้าบ้านครับโตเข้าบ้านครับ ไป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 โอ้ โตโต ทำไมข้างในบ้านกับนอกบ้านต่างกันตรงไหนเนี่ย ฮะ เหนื่อย โตครับ ดูดู โน่ อะไรเร็ว เนี่ยจะมาวิ่งวนกันรอบรถเนี่ยนะ อะไรโตเร็ว โตเข้าบ้านครับโตเข้าบ้านครับ ไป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 โอ้ โตโต ทำไมข้างในบ้านกับนอกบ้านต่างกันตรงไหนเนี่ย ฮะ แล้วก็ฉลาดนะดูดูดู ดู ดูแอบ แอบค่ะนี่ค่ะ อย่าให้หลุด ฉุดไม่อยู่ โอ้ โตโต ทำไมข้างในบ้านกับนอกบ้านต่างกันตรงไหนเนี่ย ฮะ ครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับโตโต้มาหามาหามาหาแม่เร็วโตกินนมปะ โตโต้ ข้างในบ้านกับนอกบ้านเนี่ยเร็ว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  เร็วโตเร็ว โตครับ โต เหนื่อย โตครับ ดูดู โน่ อะไรเลย เอ้ย ได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวใจเย็นๆ ไป ไปโอเค ได้ไปชมนอกสุดก็มามามากลับบ้านมาลูกก่อนเร็ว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  ทำไงดีพี่ดอนทำไงดี โต โตเร็ว โต โตโต ทำไมข้างในบ้านกับนอกบ้านต่างกันตรงไหนเนี่ย ฮะ อยู่กับรถรอบเนี่ยแหละอ่ะเร็วเร็วรักกันรักกันเลยโอ้รักกันรักกันเลย เร็ว นี่แหละค่ะมา นี่ค่ะ อย่าให้หลุด ฉุดไม่อยู่ ข้างในบ้านกับนอกบ้านเนี่ยเร็ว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  เร็วโตเร็ว โตครับ โต เหนื่อย โต้ครับ ดูดู โน่ อะไรเลยรักกันรักกันเลยเร็วรักกันนะ เร็ว มารักกันรักกันนะ แล้วจะทำไงดีคะเนี่ยดูแล้วเขาวน โตโต้ ทำไมข้างในบ้านกับนอกบ้านต่างกันตรงไหนเนี่ย ฮะ ครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับโตโต้มาหามาหามาหาแม่เร็ว นี่ค่ะ อย่าให้หลุด ฉุดไม่อยู่ เอ้ย ได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้านอยู่กับรถรอบนี่แหละอ่ะเร็วเร็วรักกันรักกันเลยโอ้รักกันรักกันเลย เร็ว นี่แหละค่ะมา ไปเลยไปเลย ตัวอื่นเขาไม่ออกเลย เข้าบ้าน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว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  ไม่ยอมไม่จับไม่ยอมไม่จับโตแล้วโตหยุดก่อน โต เร็วโตเร็วโต โต อย่าให้โตหลุดออกมาจากบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยตื่นเต้นจังเลย เหนื่อย โตครับ ดูดู โน่ อะไรเลยครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับโตโต้มาหามาหามาหาแม่เร็ว เร็วโตเร็วโต โต อย่าให้โตหลุดออกมาจากบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยตื่นเต้นจังเลย ไปเลยไปเลย ตัวอื่นเขาไม่ออกเลย แล้วก็ฉลาดนะดูดูดู ดู ดูแอบ แอบ ไปเลยไปเลย ตัวอื่นเขาไม่ออกเลย เร็วโตเร็วโต โต อย่าให้โตหลุดออกมาจากบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยตื่นเต้นจังเลย ไปเลยไปเลย ตัวอื่นเขาไม่ออกเลย ก็มามามากลับบ้านมาลูกก่อนเร็ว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  <laughs> ทำไงดีพี่ดอนทำไงดี โต โตเร็ว ผ่านที่หน่อยก็ยังดีใช่ไหม โตโต้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฉลาดนะดูดูดู ดู ดูแอบ แอบค่ะ เอ้ย ได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้านผ่านที่หน่อยก็ยังดีใช่ไหม โตโต้ ขอบคุณค่ะอยู่กับรถรอบนี่แหละอ่ะเร็วเร็วรักกันรักกันเลยโอ้รักกันรักกันเลย เร็ว นี่แหละค่ะมา รักกันรักกันเลยเร็วรักกันนะ เร็ว มารักกันรักกันเร็ว แล้วจะทำไงดีคะเนี่ยดูแล้วเขาวน เอ้ย ได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้านอยู่กับรถรอบนี่แหละอ่ะเร็วเร็วรักกันรักกันเลยโอ้รักกันรักกันเลย เร็ว นี่แหละค่ะมา เดี๋ยวใจเย็นๆ ไป ไป โอเค ได้ไปชมนอกสุดโตกินนมปะ โตโต เข้าบ้าน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รักกันรักกันเลยแล้วรักกันนะ เร็ว มารักกันรักกันแล้ว แล้วจะทำไงดีคะเนี่ย ดูแล้วเขาวน ข้างในบ้านกับนอกบ้านเนี่ยเร็ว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  เร็วโตเร็ว โตครับ โต เอ้ย ได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้านโตกินนมปะ โตโต ครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับโตโต้มาหามาหามาหาแม่เร็วข้างรถอ่ะ โต โตโต้ครับมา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 เร็ว เหนื่อย โตครับ ดูดู เนาะ อะไรสถานที่หน่อยก็ยังดีใช่ไหม โตโต้ ขอบคุณค่ะโตกินนมปะ โตโต้ ครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับโตโต้มาหามาหามาหาแม่เร็ว เดี๋ยวใจเย็นๆ ไป ไป โอเค ได้ไปชมนอกส <laughs> ไปเลยไปเลย ตัวอื่นเขาไม่ออกเลย ครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับ โตโต้มาหามาหามาหาแม่เร็ว <laughs> เอ้ย ได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้านโตกินนมปะ โตโต้ แล้วก็ฉลาดนะดูดูดู ดู ดูแอบ แอบครับรักกันรักกันเลยแล้วรักกันนะ แล้ว มารักกันรักกันแล้ว <laughs> แล้วจะทำไงดีคะเนี่ย ดูแล้วเขาวนครับ โตโต้หลุดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาไล่จับโตโต้จ้า โตโต้ครับโตโต้มาหามาหามาหาแม่